สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามอาจารย์มาตลอดนะคะอันนี้เป็นคลิปการพยากรณ์รายปี 2564 นะคะปีนี้ก็อาจารย์ขออวยพรให้ทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงพ้นจากโรคระบาดและก็ภัยพิบัติต่างๆนะคะแล้วก็ ขอให้พยุงตัวค้าขายร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะแล้วก็ยังไงอาจารย์ ก็ต้องฝากติดตามช่องใหม่ของอาจารย์ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปการพยากรณ์กันเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ เดี๋ยวเราจะเลือกไพ่ให้คุณนะ3ใบ เป็น รายปี64นะคะอาจารย์จะใช้ไพ่ทั้งหมด3สำรับเลยเลือกแค่อย่างละ1ใบเท่านั้นนะ ถ้ามีเหตุความจำเป็นอะไรถึงจะเปิดไพ่ใบที่4ให้นะแต่ที่ดูมาก็ไม่มีอะไรร้ายแรงนะก็เลยไม่เปิดให้สักราศีหนึ่งไม่มีนะ ใช้แค่นี้พอดูสิว่าชาวกันจะได้อะไร นี่ของตัวเองดูอันนี้ก่อนนะคะได้เศียรพระแม่กาลีหรือพระมหากาลีนะอันนี้คือพระประโคนทัพนะคะเบอร์ที่47พระประโคนทัพนะคะ ประวัติของท่านก็คือว่าเป็นคนประดิษฐ์พิมพ์ขึ้นมาเป็นคนแรก นะแล้วก็อันนี้เป็นพระราม นะ อาจารย์จะแปลฟังนะคะชาวลัคนาราศีกันในปี 2564 นี้นะคะ อุปสรรคหรือว่าปัญหาในหน้าที่การงาน หลายๆอย่างอุปสรรคในชีวิตคือจะหมดไปนะคะคือจะค่อยๆคลี่คลายลงไปนะคะอย่างเรื่องงานที่ทำมามีปัญหาว้าวุ่นใจอะไรต่างๆนานามันก็จะค่อยๆคลี่คลายลงแล้วก็ปีนี้ ชาวลัคนาราศีกันจะเป็นคนที่แบบเหมือนอารมณ์ดีขึ้น นะเป็น คนอารมณ์ดีขึ้นสุนทรีมากขึ้นนะแล้วก็มีจิตใจที่เบิกบานมากขึ้นถึงแม้ว่าสภาพเศรษฐกิจสังคมสภาวะตอนนี้มันแย่แต่ว่าเหมือนกับภายในของคุณอะ ทำให้คุณแบบมันมีพลังอะไรบางอย่างไม่รู้อะส่งมาถึงทำให้ชาวลัคนาราศีกันเป็นคนที่แบบมองโลกในแง่ดีขึ้น นะแล้วก็ ปล่อยวางได้มากขึ้นนะเอางี้ก็แล้วกันนะคะปล่อยวางได้มากขึ้นนะคะเป็นคนที่ คิดไต่ตองอะไรได้ดีมากขึ้นภายในปีนี้แล้วก็มีจุดยืนที่ชัดเจนมากมากขึ้นกว่าทุกๆปีด้วย นะคะในส่วนของเรื่องงาน ชาวลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ที่จะ ได้ เขาเรียกว่า ได้โปรเจกต์ใหม่ๆนะได้โปรเจกต์ใหม่ๆได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่หรือว่ามองหรือว่าเล็งเห็นช่องทางลู่ทางที่ว่าจะเปิดธุรกิจใหม่ขึ้นมาให้ตัวเองกับครอบครัว แล้วก็จะทำได้ประสบความสำเร็จด้วยเพราะว่าได้เนี่ยเป็นเศียรพระรามนะคะจะประสบความสำเร็จในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นวางแผนดีๆเลยนะใครที่เล็งธุรกิจอะไรไว้นะดูทิศทางลมนิดนึงถ้ามีจังหวะจากคนดีก็เริ่มได้เพราะว่าได้เศียรมหากาลีประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะศัตรูหรือว่าคู่แข่งก็คือจะพ่ายไปอ่ะเหมือนว่าเราจะมีจุดเด่นมากกว่าคู่แข่งของเรานะคะสมมุติว่า ไลฟ์สดขายของเหมือนกันเงี้ยแต่ชาวกันจะโดดเด่นเพราะว่าจะมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ที่ไม่เหมือนใครแล้วทำให้รวยได้ มีโอกาสค่อนข้างสูงนะแล้ว ชาวกันอาจจะมีไอเดียมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อะไรบางอย่างก็ไม่รู้ที่ทำให้คุณน่ะได้เงินเป็นกอบเป็นกำด้วย ในปีนี้ นะคะแต่ว่า มันจะมีรายจ่ายนะให้ระวังนะคะเรื่องฟุ่มเฟือยและหนึ่งนะคะเรื่องฟุ่มเฟือยแล้วก็ เรื่องการยืมเงินนะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือการ ซื้อที่ดินนะคะซื้อที่ดินรับมรดกมานู่นนี่นั่นมันจะเป็นค่าใช้จ่ายเกือบทั้งหมดนะคะ นี่คือให้ระวังนะค่าใช้จ่ายที่เป็นก้อนที่จะต้องออกไป เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพนั้นแข็งแรงดีมีบ้างคนที่เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะชาวกันที่เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วหมั่นหาหมอบ่อยๆหรือว่ารักษาสุขภาพนะคะแต่ว่าก็จะไม่เป็นอะไรร้ายแรงมากกว่านี้ละ จะมีบางดวงเท่านั้นที่ว่าเป็นโรคเรื้อรังแล้วไม่หายขาด แต่ก็จะทุเลาก็จะอยู่ได้บนสภาวะแบบนี้นะคะจะอยู่ได้ นะ การเงินก็จะ หมุนเวียนไปได้เรื่อยๆนะคะก็คือเขาเรียกว่าเหมือนมีการจัดสรรปันส่วนเรื่องเงินเรื่องนู่นนี่นั่นก็คือเหมือนดีขึ้นอ่ะชาวกันจะดีขึ้นกว่าทุกปีแต่ถ้าบางคนถามว่าเฮ้ยอาจารย์เศรษฐกิจนี้จะดีขึ้นกว่าทุกปีได้ไง ตัวคุณจะบอกเองว่ามันเหมือนจะมีแรงกล้ามีพลังภายในอะไรบางอย่างไม่รู้ให้คุณฮึดขึ้นมาจัดระเบียบสังคมตัวคุณเองอะนะคะแล้วก็ปี64เนี้ยชาวกันจะเหมือนก็มีงานเข้ามาเยอะนะทั้งงานของตัวเองแล้วก็งานพบปะผู้คน งานสังสรรค์งานเจรจาเรื่องธุรกิจอะไรประมาณนี้นะแล้วก็งานปาร์ตี้ต่างๆอะไรเงี้ยก็อาจารย์เป็นห่วงเรื่องโรคระบาดนะคะถ้าเกิดสมมติว่าชาวกันหลีกเลี่ยงได้ในเรื่องงานปาร์ตี้เรื่องเจอเพื่อนฝูงนัดกันไปกลุ่มก้อนใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็คือให้งดนะคะให้งดแล้วก็ save ตัวเองนะไปกับครอบครัวหรือไป ข้างนอกเนี่ยก็คือต้องระวังนะสเปรย์แอลกอฮอล์ตลอดเวลาเลยนะคะเพราะว่ามืออาจารย์เนี่ยถ้าสังเกตในคลิปนะก็แบบก็สเปรย์แอลกอฮอล์จนแบบเยิน <laughs> ผิวแห้งไปหมดเหมือนกันนะทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกันเนี่ยจะมีดวงได้เดินทางบ่อยด้วยภายในปี64เนี่ยไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยก็คือให้พยายาม save ตัวเองแล้วก็งดเรื่องการสังสรรค์นะเพราะว่ามันมีมาแล้วมันจะมีได้ไปสังสรรค์แน่นอนนะคะ แล้วก็จะมีได้ไปร่วมงานบุญด้วยร่วมงานบุญร่วมงานอะไรสักอย่างบางอย่างนี่แหละก็จะเป็นงานใหญ่ด้วยงานบุญงานแต่งงานงานนู่นนี่นั่นคือให้ save ของตัวเองนะคะถึงอาจารย์จะบอกว่าไม่เป็นไรแต่ว่าโรคระบาดมันไม่เลือกคนนะ โรคระบาดมันไม่เลือกคนนะคะนี่ก็ฝากไว้ด้วยให้ ทุกคนดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ ถ้า อยากจะเจาะลึกดูดวงส่วนตัวของตัวเองมากกว่านี้ก็คือไปดูในคลิปรายเดือนนะคะหรือว่าจองคิวเข้ามากับน้องแอดมินได้นะคะถ้าบุญสัมพันธ์กันอาจารย์ดูให้ทุกคนนะคะแต่คนที่อาจารย์ไม่ได้ดูให้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะมัน อาจจะมีเหตุผลอะไรบางประการนะที่ทำให้เราไม่ได้เจอกันนะคะยังไงอาจารย์ก็ ขออวยพรให้ชาวกันนะคะเฮงๆแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำทุกอย่างนะคะรบกวนฝากช่องอาจารย์จักษุทิพย์พิชิตกรรมไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ